เขาลับกันยังไงใช่ไหม วิธีง่ายๆเลยนะฮะโดยหลักการแล้วใบหยักใบกึ่งหยักอะ ต้องเอาไอ้นี่ขัด ต้องเอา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 หินขัดเอาขัดในร่องมันนั่นแหละ อืม เอากระดาษทรายพันนะฮะกระดาษทรายพันแล้วก็ขัดขัดตามร่องเนี่ยสมมติเป็นร่องร่องหยักเนี่ยคุณก็ขัดเอาเลยขัดให้มันคม นั่นแหละทีนี้มันจะมีหินไอหินที่มันเป็นหางหนูของแลนสกี้น่ะนั่นก็ใช้ได้ดีนะครับขัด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 เข้าไปอย่างเงี้ยมันมีแต่ถ้าไม่สะดวกไม่สะดวกกระดาษไม่สะดวกกระดาษทรายกับหินก็ซื้อไอ้ที่ขัดแลนสกี้นั่นแหละมาขัดหรือมันมีของยี่ห้ออื่นก็มีนะของจีนน่ะราคาก็ไม่แพงผมก็จะหามาขายดูจะหามาลองใช้ดูก่อนว่ามันดีเปล่ามันมีขายในแพลตฟอร์มราคาก็ไม่แพงดีนะฮะเนี่ยขัดก็ก็ขัดตรงๆไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ใช้ได้ และหรือถ้าคุณมีหินที่มันเป็นเลขาคณิตแบบเนี้ยก็จะใช้งานได้ง่าย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหินกลมอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้งานได้ง่ายเหมือนกันนะครับก็ขัดตามซอกนั่นแหละแล้วมันก็คมนะแต่มันก็ต้องขยันนิดนึงขยันขัด แล้วก็ขัดด้านหน้าเสร็จก็กลับด้านหลังพอกลับด้านหลังคุณก็ซุยเลยฮะเรียบๆใช่ไหมเพราะว่ามีด serrate อ่ะมันจะเป็นมีดเอ่อ single bevel มัน serrate ด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งมันเรียบอีกด้านเรียบก็ง่ายขัด นั่นแหละเดี๋ยวมันก็คมแค่นั้นเลยต้องมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะฮะหรือถ้ามันขี้เกียจป่ะส่งมาเนี่ยดูขัดให้ <laughs> ขี้เกียจราคาก็ก็ดูดูว่ามันคือมีดอะไรก่อนนะฮะมันก็ไม่แพงหรอกก็ประมาณนี้แหละนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมทำงานอยู่แล้วไงนี่ผมทำที่ผมทำถ่ายเล่มมันก็เปิดงานทีนึงผมบอกว่ารอสักอาทิตย์นึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องทำหลายๆงานพร้อมๆกันอ่ะเหมือนเวลาเราจัด shop จัดเปิดงานอะไรเงี้ยก็เอาต้องมีหลายๆงานมารวมกันหน่อยแต่เอา let's say ว่าอาทิตย์นึงพออาทิตย์นึงเนี่ยผมก็จะมีงานมารอแล้วมันก็จะมีวันที่ผมรวมงานรวมงานเช่นบางทีลูกค้าสั่งพาราคอร์ดมาสั่งอะไรผมก็จะรวมของว่าเอ้า คนนั้นอันนี้ไปทำก็ส่งไปให้คนนี้ทำอะไรเงี้ยเขาจะได้มีงานกันโอเคไหมเออก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ก่อนลูกค้าก็มาสั่งเอายี่สิบเส้นกูอ่าโอเคก็วางวันวางอะไรไว้ให้ก็ถึงวันก็นำส่งก็จะเป็นงานสเกลแบบนี้ครับ เพราะว่าบางทีเราทำหลายๆงานในวันเดียวกันไงก็จัด